กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมอนุศักดิ์ คงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตอภิปราย เพื่อเป็นการทั้งให้ข้อคิดเห็นด้วยแล้วก็มีการสอบถามด้วยนะครับในส่วนของเชิงประเด็น3หมุดหมายนะครับ แล้วก็คงจะเป็นเรื่องทั่วไป 2-3 เรื่องนะครับ สำหรับ เชิงประเด็น3หมุดหมายที่จะเป็นแผน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ที่ทางท่านเลขาได้กรุณา ระบุมานั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่า ก็ถือเป็นการเรียนรู้ครั้งแรกของกระผมด้วยเช่นเดียวกันในชีวิต ในการที่จะได้มีโอกาสเห็นการร่างแผน แล้วก็จะเริ่ม นับหนึ่ง แผนที่ 13 แถมมีตัวเลขว่า 13 หมุดหมายก็ดีครับที่สามารถนำเอาตัวเลขมาใช้เป็นเครื่องมือ แม้ว่าตัวเลขอาจจะเป็น lucky number ก็ขอให้เป็น lucky number สำหรับประเทศไทยเราก็แล้วกันในการที่จะ ใช้ในการเป็นการ ตั้งหมุดหมายที่จะก้าวเดินไปใน 5 ปีข้างหน้า ซึ่งกระผมคิดว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญแม้ว่าเราจะอยู่กันอีกเพียงแค่สักปีเศษๆ2 ปี ในการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติที่เรากำลังมองหาไปอีก 15 ปีข้างหน้านะครับนั่นก็คือตั้งแต่ 2565-66 นี้ถึง 2580 ซึ่งเราก็น่าจะยังพอที่จะรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจเพื่อที่จะรอดูผลนั้นในอีก3แผนได้อย่าง มีความมุ่งหวัง นะครับ ดังนั้นผมจึงคิดว่าการที่เราจะพูดถึงหมุดหมายเฉพาะ3หมุดหมายที่ผมขอยกมาเป็นประเด็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราได้เห็นว่าการตั้งเป้าหมายเพื่อการ วางร่างแผนเหล่านี้เนี่ยจะนำลงไปสู่การปฏิบัติแล้วนำไปสู่ ตัวชี้วัดหรือค่าเป้าหมายของการพัฒนาระดับหมุดหมายได้ อย่าง มีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผลมากน้อยแค่ไหน เมื่อลงไปใน หมุดหมายนะครับที่2นะครับที่ระบุว่าไทยเป็นจุดหมายของการท่องเที่ยว ที่เน้นคุณภาพและความยั่งยืน ก็เป็นการใช้ คำพูดที่ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับว่าเน้นคุณภาพแล้วก็พร้อมที่จะนำไปสู่การ รักษาระดับคุณภาพนี้ไว้หรืออาจจะยกระดับซึ่งแน่นอน ก็สามารถจะทำให้สอดคล้องกับเรื่องของ SDG หรือ Sustainable Development Goal นะครับที่ทั่วโลกเขายึดถือกัน ดังนั้นในข้อมูล ที่ทาง ผู้วางแผนนะครับผู้เขียนแผนได้วางแนวทางเอาไว้ ในเรื่องของอัตรา อันดับต่างๆนะครับของประเทศไทยที่อยู่ใน ในด้านของการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่อยู่ในอันดับที่ 31 เมื่อปี 2562 ก็ดี หรือเรื่องทรัพยากรธรรมชาติอยู่ในอันดับที่ 10 ด้านโครงสร้างอยู่ในอันดับที่ 14 ด้านแข่งขันราคาอยู่ในอันดับที่ 25 แต่ว่ามีประเด็นท้าทาย นั่นก็คือความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมซึ่งอยู่ในอันดับที่ 10 นั้นนะแต่ว่าความยั่งยืนอยู่อันดับที่ 130 ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะท้าทายมากๆในขณะเดียวกันด้านความมั่นคงปลอดภัยอยู่ในอันดับที่ 111 111 ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะขัดกันนะครับกับด้านถัดไปก็คือด้านสุขภาพสุขอนามัยซึ่งอยู่อันดับที่ 88 แล้วก็นับว่าตรงนี้เป็นเรื่องของจุดอ่อนที่สำคัญนะครับในการที่จะดึงเอานักท่องเที่ยวที่จะเป็นนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและนักท่องเที่ยวที่มองหาความยั่งยืน เข้ามา ใช้บริการด้านการท่องเที่ยวนะครับ การที่มีการวิเคราะห์นะครับว่าจุดอ่อนที่เป็นประเด็นที่สำคัญก็คือความ ห่วงกังวลด้านสุขภาพและสุขอนามัย การเติบโตของสังคมผู้สูงอายุหรือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยหรือความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน บางครั้งก็จะเป็นโอกาสบางครั้งก็จะดูเป็นเรื่องของแรงคุกคามไปด้วยในตัวเพราะ ไม่แน่ใจว่า หน่วยปฏิบัตินะครับตลอดไปจนกระทั่งถึง ภาคพี่น้องประชาชนนะฮะหรือผู้ประกอบการทั้งหลายจะมีส่วนร่วมในการมองเห็นภาพนี้ด้วยกันมากน้อยแค่ไหน ท่านประธานครับในส่วนที่หมุดหมายที่2นี้เนี่ยนะครับทางผู้วางแผน ได้พยายามจะเชื่อมโยงหมุดหมายกับ เป้าหมายหลักของแผนพัฒนาฉบับที่ 13นะฮะ ซึ่งกับยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับ ซึ่งก็คือ ไปเน้น ความเชื่อมโยงในการปรับโครงสร้างภาคการผลิตบริการสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรมนะครับซึ่งไม่ใช่เศรษฐกิจฐานรากนะครับเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมซึ่งจะสูงกว่า แล้วก็ยกระดับให้ภาคการท่องเที่ยวมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้น ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการรายย่อยและชุมชนสามารถเชื่อมโยงกับห่วงโซ่มูลค่าได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างชัดว่าแม้ว่าองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยนะครับ พยายาม ที่จะดูแลและรักษา กระบวนการที่เกิดขึ้นในชุมชนที่รองรับด้านการท่องเที่ยวในชุมชน ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์หรือท่องเที่ยววิถีชีวิตธรรมชาติ ล้วนแล้วแต่ยังคงมีความเปราะบาง แล้วก็พร้อมที่จะล่มสลายหลังจากที่หน่วยงานต่างๆได้เข้าไปใช้คำว่าปู้ยี่ปู้ยำในแต่ละพื้นที่ อย่างสม่ำเสมอที่ผ่านมา โดยไม่ได้มอบหมายให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเข้าไปดูแลเฉพาะแต่ละหลายหน่วยงานเข้าไปลงในพื้นที่ จึงทำให้โครงสร้างในเรื่องของ เอาเพียงแค่ว่าเศรษฐกิจฐานรากเองก็ไม่แข็งแรง อย่าไปพูดถึงเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมตรงนี้เลย ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ถ้าหากว่าจะเชื่อมโยงนะครับให้ชุมชนนั้นนะฮะมีความ ร่วมมือและสามารถ เชื่อมโยงกับห่วงโซ่มูลค่าได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะไม่เช่นนั้นเราก็จะได้เห็นการผลิตสินค้าที่ถูกทิ้งร้างค้างไว้แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเข็ดกันไปตามๆกันแล้วก็ไม่ผลิตอีก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนก็ดีไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานพัฒนาอื่นๆที่ต่างคนต่างไปทำก็ดีต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้ได้เพราะไม่เช่นนั้นจะกลายมาเป็นอุปสรรคและขวากหนามที่สำคัญของ การพัฒนาด้านการท่องเที่ยว ในด้านการพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ นะครับ กระบวนการได้วางเอาไว้แล้วหรือยังครับแม้มีการพูดถึงเรื่องของไมซ์ก็ดีศูนย์การประชุมระดับชาติก็ดีหรืออะไรก็ดีบุคลากรทางด้านนี้ได้มีการพูดถึงไหม ในขณะเดียวกันบุคลากรเก่าที่ผ่านมาแล้วจากในส่วนของยุคโควิดก็ดีนะหลุดหายไปจากระบบก็ดีได้มีการทบทวนดึงเอากลับมาเพื่อที่จะให้เขาได้มีความรู้ความสามารถใหม่ๆใน New Normal Status นี้หรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เป็นความท้าทาย การมุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรมซึ่งอันนี้ไปเชื่อมโยงกับอันที่4นะครับ ใน ยุทธศาสตร์ที่4และเป้าหมายที่4คือเปลี่ยนผ่านการผลิตและการบริโภคไปสู่ความยั่งยืนนี้เนี่ย นั่นก็คือ การที่จะมองอะไรคือความยั่งยืนนะครับ และสามารถที่จะทำให้การบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยได้รับการปลูกฝังสำเร็จเด็กในยุค5ปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยถ้าอีก10ปี15ปีผ่านไป ในแผนนี้เนี่ยนะครับเขามีโอกาสได้เรียนรู้ทางด้านทักษะหรือทัศนคติในการปลูกฝัง เรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่ารู้จัก3 รีไม่ว่าจะเป็น Rebuild Reuse Recycle หรืออะไรทำนองนี้ก็ตามก็ล้วนแล้วแต่จะมีโอกาสที่จะทำให้ความเชื่อมโยงของหมุดหมายเนี่ยกับเป้าหมายหลักของแผนพัฒนาเนี่ยก้าวไปด้วยกันแล้วอย่างน้อยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เชิงประเด็นต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะต่อยอดในแผนพัฒนาฉบับที่14และ15ต่อไปได้อย่างมั่นคง ในเรื่องของเป้าหมายทางด้านการท่องเที่ยวที่ได้วางเอาไว้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขต่างๆก็ดีเนี่ย จะมีโอกาสที่จะทำให้ stakeholder หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยได้มีส่วนรับรู้เนี่ยจริงจังมากน้อยแค่ไหนในส่วนของผู้ที่ดูแลในเชิงของแผนงานนะครับส่วนปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทำงานด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์ให้เนี่ยนะครับ ต้องมีตัวเลขต่างๆที่มีประสิทธิภาพในการที่จะเชื่อมโยงนะครับกับกลไกหลักที่สำคัญก็คือกลไกของภาคผู้ประกอบการซึ่งมีทั้ง SME เป็นจำนวนนับหมื่นรายทั่วประเทศนะครับที่ขยับขับเคลื่อนตรงนี้อยู่อันนี้คงเป็นตัวอย่างที่กระผมจะตั้งประเด็นไว้สำหรับหมุดหมายแรกที่กระผมพูดถึงนะครับ ไม่ทราบกระผมมีเวลาเท่าไหร่ครับท่านประธานครับ
ก็ พอสมควรเพราะยังมีอีก
งั้นผมขอใช้เวลาอีกไม่เกินประมาณสัก8นาทีถึง10นาทีนะครับท่านประธานครับ
ได้ครับ
ครับขอบพระคุณครับ งั้นในหมุดหมายที่4นะครับที่ระบุเรื่องของไทยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูง กระผมเป็นทันตแพทย์ครับ แล้วผมก็เติบโตมาในแวดวงของเครื่องไม้เครื่องมือทางทันตกรรมที่เราเห็นได้ชัดว่ามันมีเรื่องของเครื่องมือที่ ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมานะครับในหลายๆประเทศมีพัฒนาการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้กระทั่งประเทศสังคมนิยมที่ล้าหลังลงไปอยู่ช่วงหนึ่งแต่ก็กลับกลายเป็นประเทศที่ผลิตสินค้าเหล่านี้สำคัญให้กับประเทศไทย แต่เชื่อไหมครับอาจารย์ของผมที่มหาวิทยาลัยเคยเป็นผู้ที่มีขีดความสามารถในการผลิตเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านทันตกรรม ก็ยังคงไม่สามารถที่จะพัฒนากลไกเหล่านี้ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า ทางกลไกหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องไปสอดส่องมองหาเป็นแมวมองไปดูผู้ประกอบการเหล่านี้ที่สามารถจะพัฒนาต่อได้จนกระทั่งกลายเป็นทำให้ประเทศใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาในช่วงหลังพัฒนาล้ำหน้าไป ดังนั้นแน่นอนครับศูนย์กลางการแพทย์และสาธารณสุขที่มีมูลค่าสูงเนี่ยต้องมีการพูดถึงให้ชัดเจนว่า จะไปในทิศทางอย่างไร ประเทศไทย ที่ส่งออกเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มูลค่าต่ำตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเราต่ำมากแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามาผสมผสานกันได้แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันที่เราสามารถจะพัฒนาทางด้านวิศวกรรม AI ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ยังคงไม่สามารถจะเชื่อมต่อตรงนี้ได้อย่างมีบูรณาการที่เกิดผล ดังนั้นพอเวลาเราไปพูดถึงการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของไทยนะครับในเป้าหมายในหมุดหมายนี้เนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพไทยที่มีมูลค่าตลาดสูงเป็นอันดับ 4 ของเอเชียแปซิฟิกเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวหรือสุขภาพโดยตรงแต่เป็นเรื่องของ ผลผลิตที่เกิดขึ้นในธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์และมีตัวเลขมาโชว์ให้เห็นชัดเจน พยายามที่จะแจกแจงแล้วก็แยกแยะตรงนี้ออกให้ชัดเจนนะครับระหว่างภาคการผลิตในส่วนของภาคเอกชนนะครับที่มีมูลค่าสูงปัจจุบันก็สูงในระดับโลกพอสมควรอยู่แล้วแต่ก็ยังต่ำกว่าประเทศในสหรัฐอเมริกาหรือว่าทางตะวันออกดังนั้นจึงทำให้มีผู้คน บินมาใช้บริการแล้วก็ยังคงกลับมาอยู่อย่างสม่ำเสมอเราจะเชื่อมโยงตรงนี้ให้เข้ากับการท่องเที่ยวอย่างสมบูรณ์แบบได้อย่างไร การสร้าง Medical Hub ที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะครับโดยผู้ลงทุนในภาคเอกชนเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญดึงเอานักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยจริงแต่ประเด็นที่สำคัญครบวงจรหรือเปล่า การจัดการท่องเที่ยวที่อยู่ในลักษณะของการส่งเสริมสุขภาพไม่ใช่เพียงแค่ไปพูดถึงเรื่องของสปาเรื่องนวดแผนไทยหรือว่าในเรื่องของโอกาสที่ท่านได้พูดถึงเรื่องของประเทศไทยมีศักยภาพเรื่องสมุนไพรซึ่งตรงนี้เนี่ยการชี้นำของผู้ที่เป็น เสนาธิการด้านการวางแผนของประเทศเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสามารถบ่งชี้ให้เห็นว่าศักยภาพเรื่องสมุนไพรซึ่งดูแลผ่านโดยทั้งกระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมและที่สำคัญก็คือกระทรวงสาธารณสุขนั้นเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เรื่องสมุนไพรของเราเนี่ยเติบโตได้อย่างงอกงามที่เห็นได้ชัดเจนจริงจังมากน้อยแค่ไหนเพราะยังมีแรงเสียดทานภายในตัวของตัวเองนะครับอันนี้คงจะยกเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า นโยบายระดับชาติในด้านสมุนไพรของเรานะครับผมเองศึกษามาเกือบ20 ปีนะครับตอนที่ไปเรียนอยู่ที่วปอเนี่ยนะครับก็เห็นได้ชัดว่าสถานะก็ยังคงเหมือนเดิมเมื่อ 20 ปีผ่านไป เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรภายใต้ความอุดมสมบูรณ์ความพรั่งพร้อมของความหลากหลายของตัวสมุนไพรแต่เรากลับไม่สามารถที่จะดันตัวนี้ออกมาได้มีการวิเคราะห์วิจารณ์เอาไว้มากมายนะครับในเรื่องของสมุนไพร แล้ว แผนนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ดึงเอาประเด็นต่างๆที่เป็นประเด็นที่เป็น key point ที่เป็นประเด็นกุญแจที่สำคัญที่จะทำให้เกิดการแก้ปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำไปสู่โอกาสใหม่ๆในหมุดหมายที่13นี้เนี่ยนะครับ33ในแผนที่13นี้นะครับ ดังนั้นในส่วนของความเชื่อมโยงกับหมุดหมายกับการเป้าหมายหลักของแผนพัฒนาเนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นว่า ถ้าเราสามารถที่จะทำได้เนี่ยในยุทธศาสตร์ที่2คือการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับก็จะเชื่อมต่อย้อนกลับไป มีโอกาสในการสร้างคนนะครับในยุทธศาสตร์ที่3และที่สำคัญก็สามารถกระจายลงไปสู่เศรษฐกิจฐานรากผ่านยุทธศาสตร์ที่4ซึ่งเป็นการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายตัวชี้วัดแล้วก็ค่าเป้าหมายของการพัฒนาระดับหมุดหมายของตัวหมุดหมายนี้เนี่ยนะครับศักยภาพการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากสินค้าและบริการสุขภาพ หรือว่าองค์ความรู้ด้านการแพทย์และสาธารณสุขหรือประชาชน เป้าหมายที่3เรื่องประชาชนได้รับความเป็นธรรมในการเข้าถึงระวังจะเป็นเรื่องที่ขัดกันในตัวเพราะเวลาเราจะพูดถึงเรื่องของการให้บริการที่มีคุณภาพราคาที่สูงขึ้น แล้วก็มีส่วนต่างที่ทำให้สามารถพัฒนาธุรกิจได้แต่กลับกลายเป็นการสร้างปัญหาให้กับประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพก็กลายเป็นการโจมตีทางบางกลุ่มอีกได้เหมือนกันนะครับ ในเป้าหมายที่4คือการบริหารจัดการฉุกเฉินด้านสุขภาพและมีความพร้อมในการรองรับภัยคุกคามสุขภาพผมกลับมองว่าตรงนี้ครับ กระบวนการของเราน่าจะมีโอกาสที่จะทำได้ดีทีเดียวในระดับหนึ่งจากการจัดการในเรื่องของโควิดที่ผ่านมาและเช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีภัยคุกคามจากโรคภัยใหม่ๆนั้นเนี่ยนะครับเป็นโรคติดต่อใหม่ๆก็จะทำให้เราสามารถที่จะจัดการได้ดีเป็นที่น่าเชื่อถือเพราะประเทศไทยเรามีระบบสาธารณสุขที่เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในอันสุดท้ายนะครับในหมุดหมายที่3ที่ผมจะนำมาเรียนคือหมุดหมายที่7ไทยมีวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เข้มแข็งมีศักยภาพสูง และสามารถแข่งขันได้ ผมได้ยินคำว่าวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมมาประมาณสัก35 ปีมาละ เป็นทิศทางและแนวโน้มของโลกทั้งโลกนี้ที่ผู้ประกอบการมีการเปลี่ยนแปลงระบบจากอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และขนาดมหึมาเนี่ยกลายมาเป็นอุตสาหกรรมขนาดกลาง และขนาดย่อมมีการแบ่งงานกันทำและสามารถสร้างวงจรการผลิตเป็นวงจรคุณค่าเป็น value chain ที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถกระจายรายได้ลงสู่พี่น้องประชาชน ก็ทั้งในประเทศแล้วก็ในทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ดังนั้นอุตสาหกรรมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมจึงเป็นประเด็นหลักที่สำคัญเป็นบุคคลที่สำคัญเป็นตัวตนที่สำคัญ ที่ประเทศจะต้องให้ความสำคัญ แต่การที่จะบอกว่ามีความเข้มแข็งมีศักยภาพสูงและมีความสามารถในการแข่งขันเนี่ย เรามีกลไกในการชี้วัดอย่างไร ผมเองอยู่กับหอการค้าจังหวัดมาตลอดระยะเวลา35 ปี เราก็ยังเห็นได้ชัดว่าวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมยังไม่ได้รับการดูแลอย่างเป็นระบบ ร่วมกันนะครับไม่ใช่หมายความว่าดูแลไปประคบประหงมไปเอาใจใส่หรือจนกระทั่งทำให้เขา กลายเป็นเด็กไม่เติบโตแต่หมายถึงต้องเติบโตไปด้วยกันกรรมวิธีในการที่กำหนดแผนในหมุดหมายที่13ผมหวังไว้ว่าการที่จะมีวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เข้มแข็งนั้นเนี่ยมีศักยภาพสูงจะต้องเป็นไปอย่างมีกระบวนการของความร่วมมือร่วมเรียนรู้ใครที่ไม่เข้มแข็งจริงๆก็ย่อมต้องล้มหายตายจากไปแต่ใครที่เข้มแข็งจำเป็นที่จะต้องได้รับโอกาสดีๆไม่ใช่ทำให้เกิดปัญหาในอดีตเหมือนที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากเวลาน้อยนะครับดังนั้นผมขออนุญาตสรุปกับท่านประธานนะครับว่า ในกระบวนการของการเดินเข้าสู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่เป็น Lucky Number นี่นะครับผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีผมเห็นกระบวนการตสรมาแล้ว3 ปี เราเห็นเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติที่เราเหลืออีก15 ปีเป็น6ด้านแล้วผมมักจะพูดบ่อยๆว่าเป็นยุทธศาสตร์ชาติที่น่าจะกินได้ และน่าจะสามารถเอาไปดัดแปลงใช้ในระดับครอบครัวได้ด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าครอบครัวใดมีความมั่นคง มีความสามารถในการแข่งขัน มีการสร้างคนที่เข้มแข็ง มีโอกาสและความเสมอภาคที่อยู่กับสังคมได้ และมีสภาพแวดล้อมในบ้านและสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติของตัวเขาเองที่ดีรวมทั้งอันสุดท้ายก็คือสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับตัวเองแล้วทำให้สามารถจะใช้ประโยชน์จากภาครัฐได้ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งดังนั้นทำไมเราไม่เอายุทธศาสตร์ชาตินี้ให้ประชาชนได้เรียนรู้ได้ศึกษา แล้วให้ผู้ประกอบการที่ระดับต่างๆขึ้นมานั้นเนี่ยได้อยู่บน Operation Platform หรือว่าฐานของการปฏิบัติการบนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินี้เนี่ยไปด้วยกันตลอดระยะเวลา 5 ปี ให้หอการค้าให้สภาอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดเข้ามามีบทบาท เข้ามามีส่วนร่วมในระดับจังหวัดแล้วก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีส่วนช่วยในการที่จะมอนิเตอร์อีก2 นาทีครับท่านประธานครับเหลือเพียงแค่ว่า
เมื่อกี้ขอ8 ไม่ใช่เหรอ
จะมีการ สร้างปัญหา มีประเด็นปัญหาก็คือว่าจะกระจายความรับรู้ลงสู่ภาคปฏิบัติได้อย่างไร ในการนำเสนอของสภาพัฒน์ที่เชิญประชุมระดับนำของแต่ละจังหวัดสร้างความเข้าใจตรงนี้มีเวิร์กช็อปที่ทำให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังไหมกลับไปแล้วกลับไปปฏิบัติการได้อย่างมีเป้าหมายและเห็นผลอย่างชัดเจนในแต่ละช่วงเดือนที่ผ่านไปไหม นะครับมีการยึดถือแล้วก็การสร้างคำมั่นที่จะทำเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติไปในทิศทางเดียวกันทั้งผู้บริหารทั้งระดับรัฐบาลตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี ฝ่ายประจำหรือว่าตั้งแต่ในส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นและที่สำคัญก็คือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน กลไกองค์กรชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาองค์กรชุมชนซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศที่จะสามารถที่จะช่วยนำเอาแผนเหล่านี้เนี่ยนะครับไปเป็นส่วนหนึ่งของการตั้งเป้าหมาย1 ใน 3 ของยุทธศาสตร์ชาติที่เหลือของปีข้างหน้าและนั่นก็คืออีก5 ปีที่เหลือที่จะเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วขอบพระคุณครับท่านประธานครับ